สวัสดีครับ มื้อนี้ทางช่องที่พามาชม รถเกี่ยวข้าวอีกคือเก่าแล้วครับของทีมงานเพชรวงชูนะครับเพชรวงชูนะครับ ดูที่บ้านนาหนองทมนะครับตำบลนาหนองทมนะครับอำเภอ แก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ เดี๋ยวทั้งช่องที่ทีมเบอร์โทร ของทั้ง ทีมงานเวทานะครับนี่คือทีมงานเพชรวงชูนะครับ ในเขต โซน ตำบลนาหนองทมนะครับอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นรถเกี่ยวของเกษตรพัฒนานะครับเนี่ยครับรถใหญ่เพชรแรงนะครับ ต่อเลยนะครับ เจ้าเขา นะครับจบลงกันแล้วครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราช่องเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจทำคลิปนะครับ นะครับยางลงมาน้ำกันเลยนะครับชมกันใกล้ๆแล้วนะครับ ชมคลิปยาวๆเลยนะครับ โอ้เขาเป็นงามนะครับเขาพันเตี้ยนะครับเพื่อนเขาพันเตี้ยนะครับ นะครับ ชมกันเลยนะครับคลิปเป็นคลิปยาวๆนะครับทีมงานเพชรวงชูนะครับ คนเจียวในเขตต้นตำบลนาหนองทมนะครับบ้านนายแกบ้าน ตำบลนาหนองทมแล้วก็บ้านนกเขาท้องบ้าน หนองไผ่ล้อมนะครับเพิ่นก็ไปทั่วแล้วครับในเขตอำเภอแก้งคร้อนะครับนะครับ ตอนนี้เพิ่นเจียวอยู่เขตตำบลนาหนองทมเด้อครับ นะครับของ เพชร ทีมงานเพชรวงชูนะครับนี่นะครับทีมงานของเพชรวงชูนะครับ แต่ละทีมงานของเพิ่นก็สุดยอดนะครับเพิ่นก็มีดีของเพิ่นแต่ละทีมงานนะครับ อ่านโม้รถของเพิ่นนะครับก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ทีมงานไหนก็อุ้ยสุดยอดเลยนะครับ ฟาดเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ถ้า ท่านใดสนใจกับการเกี่ยวเข่านะครับของทีมงานเพิ่นนะครับก็ ว่าทั้งช่องอดีตทีมเบอร์โทรไว้ ใต้คอมเมนต์นะครับอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับใต้คลิปนะครับ ในเขตอำเภอแก้งคร้อนะครับ ในโซนอำเภอแก้งคร้อเด้อครับนะครับ เป็นรถของรถเกี่ยวของเกษตรพัฒนานะครับ แป๊บเดียวนะครับเป็นเกี่ยวครับ นะครับ เพิ่นก็สิมีหกล้อ ทางน้องน้ำนะครับ ไปตั้งรับนะครับ โอ้ข้ามไปพุ่นแล้วครับ ข้ามไปต้องพุ่นเลยนะครับเดี๋ยวนำไปนะครับเพิ่นก็สิเกี่ยวออกนะครับเกี่ยวออก จากข้างในออกนะครับข้างนอกนะครับถ้า เพิ่นเกี่ยวข้างนอกออกไป เพิ่นเกี่ยวข้างนอกออกข้างในออกข้างนอกออกไปเข้าไปทางในนี่บ่ได้นะครับเพราะว่าตั้งแต่เต็มออกมาจากทางในนะครับ เพิ่นก็สิเกี่ยวไปทางหน้าแหละครับ เกี่ยวออกมาแล้วครับ เฮ้ยขับไปทั้งหมดแล้วครับ โอ้เขาเพิ่นงามนะครับเขาพันเตี้ยนะครับนะครับ ถือว่าเขางามมากๆนะครับ นะครับบอกกันไปนะครับจะเราก็ชมกันไปนะครับเพราะว่าพูดกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับบางคำอาจจะ นะครับเนี่ยครับ จะกลับมาแล้วเลยครับ เอาเต็มอุ้มบ่ครับ เออครับสุดยอดเลยครับ เพิ่นกับมีที่เด็ดของเพิ่นนะครับแต่ละทีมงานนะครับที่เด็ดของเพิ่นนะครับ แต่ละทีมงานก็คือว่าถือว่าการทำงานก็ดีทุกทีมงานทุกทีมงานแหละครับ บอกไว้ว่า เกี่ยวเข่าเด็กบ่ต้องห่วงในสาธารนะครับ ทุกทีมงานนะครับ ทั้งช่องก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับอย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ครับ เพิ่นกำลังสิกลับมานะครับ ว่าเพิ่นเกี่ยวสูตรใดนะครับ <laughs> เดี๋ยวครับเกี่ยวออกนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องให้เด้อครับว่าช่วงนี้ก็พามารีวิวรถ เกี่ยวเขานะครับชมรถเกี่ยวเขานำกันนะครับ ช่วงหน้าเกี่ยวเขานะครับ ครับ ใกล้เพิ่นบ่ได้ครับอันตรายห้ามดราม่าความปลอดภัยนะครับว่าปลอดภัยอยู่นะครับ ครับนะ ของทีมงานเพชรวงชูนะครับ ก็ อาบไรให้ ชมมานำกันเลยนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเลยด้วยครับเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ กดติดตามไปพร้อมนะครับ เดี๋ยวครับชมกันไปต่อเลยนะครับ ชมกันต่อเลยนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามทั้งช่องนะครับเป็นการรีวิวรถเกี่ยวเขานะครับแต่ละค่ายแต่ละทีมงานนะครับ แต่ว่าเรื่องทีมงานเพิ่นก็สุดยอดสุดยอด หมดทุกทีมงานนะครับบ่ต้องห่วงเลยครับ เดี๋ยวทั้งช่องก็ติดใต้เบอร์โทรไว้ให้นะครับแต่ละทีมงานนะครับ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องให้เด้อครับขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เอาหนาดีนะครับ ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับ ขอจบคลิปส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ